มา
ไม ฮามะ
Guidance will be displayed in English.
มาฮามะ
ไมฮามะ M A I
สี่ร้อยสิบ ซื้อได้ทีละคน
นี่ใช่ไหม
ใช่ สองคน เอ๊ะมันเลือกได้คนเดียวเหรอ
ได้ทีละคน
ได้ทีละคนได้ทีละคน
เนี่ย ใส่เงินเลย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
โตเกียวดิสนีย์แลนด์
โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสวนสนุกในฝันของเราเลยนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กเลย วันนี้มาแล้ว แล้วบรรยากาศก็คือเย็นมากทุกคน หนาวมาก เออ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในนะครับ เดินเข้ามาข้างในนะครับ นี่ โอ้ได้ยินเสียงดนตรีเสียงอะไร รอบข้างเลย
東京ディズニーランドにお越しの皆様にご案内いたします。
ตรงนั้นน่าจะเป็น อ่า โรงแรมนะครับ
本日、東京ディズニーランドの開園時間は午後ろくじさんじゅっぷんまでとなって
ใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวพักกัน นะครับ โอ้ ดูรถไฟขบวนมิกกี้นะ โอ้ นี่ นี้ธีม ธีมอะไร
ไม่รู้ดูดิ
เออ <laughs> ฮะ
ธีมตามใจ
เออ ครับทุกคนมาถึงเขาก็จะให้สแกนกระเป๋าก่อนนะครับ สแกนกระเป๋าก่อนนะ แล้วค่อยไปสแกนตั๋วข้างในนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาสแกนตั๋วนะครับ จุดนี้ นะครับ สแกนตั๋วก่อนนะครับ ได้ตั๋วมาแล้ว โตเกียวดิสนีย์แลนด์ นี่เดินเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนั้นเหมือนจะมีต้นคริสต์มาสนะทุกคน ไป นี่นะครับทุกคน โตเกียวดิสนีย์แลนด์ โอ้โห ต้นคริสต์มาสนะครับช่วงนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปปราสาทก่อนนะครับ คือแบบ festive มากทุกคน แต่ละคนนี่คือแต่งตัวแต่งอะไรนะครับ ตอนนี้หนาวก็อาจจะแบบว่าใส่เป็นเครื่องหัวแทนเนาะ มีเสียงเพลงคริสต์มาสตลอดเลยนะครับ และนี่คือปราสาทนะครับ ปราสาทดิสนีย์ อันนี้เจ้าหญิงอะไร
เบล <laughs> วันนี้เป็นเบล
ฮะ ไม่เป็น อ้าว <laughs> นี่ ปราสาทใหญ่อยู่นะทุกคน นี่ครับ ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปในปราสาทนะครับ ดูสิทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้คนอยู่โต <laughs> ชน ตอนนี้คนอยู่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ก็คือเยอะมาก โอ้เขาน่าจะต่อแถวรอพบกับเจ้าหญิงหรือเปล่า น่าใช่นะ ตอนนี้ก็คือหมูมีพินอคคิโอมาทักทายนะครับ Hi พินอคคิโอ นี่ <laughs> มีหลายตัวละครนะครับ หมาป่า มีแมวนะ เออ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าพินอคคิโอ อ๋อ พินอคคิโอถ่ายรูปกับน้องอยู่ โอ้ sorry นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โซน
ม้าหมุน
ม้าหมุนนะครับ โอ้ Castle Carousel อ่า เดี๋ยวเราจะพามาเล่นม้าหมุนนะครับทุกคน เวลารอตอนนี้รอ
สิบห้านาที
สิบห้า นาทีเนาะ แล้วคือมันมีโซนให้เล่นเยอะมาก ทุกคนดิสนีย์แลนด์โตเกียวใหญ่มากนะ นี่นะครับ จะถึงคิวของเราแล้วนะครับ นี่คิวต่อไปเลยนะครับ รอดูรอดูทุกคนตื่นเต้นไหม
เล่น
ปกติเคยเล่นแต่งานวัดแบบเป็นม้าเหล็กใช่ไหมไอ้ม้า
ไม่ได้เล่นนานมาก
เออ แบบนี้ยังไม่เคยเล่นใช่ไหม แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย รอดูนะครับ
<laughs>
แล้วก็ถ่ายรูปกันให้ อ่า รีวิวม้าหมุนซิเป็นยังไง คุ้มไหมรอสิบห้านาที
เด็กน้อยมาก
เด็กน้อย
สนุกดีเพลินๆ
<laughs> เออ เพลินๆเนาะ น่ารักน่ารักเนาะ ขี่เพลินๆได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อก็ยังไม่รู้นะครับนี่ <laughs> ไปครับตอนนี้เราจะมาเล่นรถไฟนะครับ ก็คือจะมาขึ้นรถไฟชมวิว ในกาตอกาซามา Western River Railroad นะครับ เวลารอตอนนี้ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ twenty-five minutes ข้างๆนี้ก็จะมีเอ่อ Jungle Cruise นะครับ ล่องเรือชมป่า แล้วก็มีโมอาน่านะไอ้ส่วนสติชเนี่ยสติชสติช เดี๋ยวต่อแถวกันนะครับ <laughs> ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว โอ้พ่นควันด้วยนะ อ่าพ่นควันด้วยนะ ไฟมาแล้วนะครับ
ないでくださいね。また、お子さんからは目を離さないようにお願いします。
ご案内します。
ไปแล้วนะครับ
安全のため、旅の間は立ち上がったり、手や足を外に出したりしないよう。小さい駅はスティルウォータージャンクションと言います。開拓者たちはここでミタクエオアシンというんですが、
โอ้นี่ชนเผ่าอินเดียแดงนะครับ
こっちも手を振ってみましょうかね。ミタクエ出てきたものなんです。
実はこの山の周りでは他にもいろいろ。
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยดูดิ น่าสนุก ครับเมื่อกี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการนั่งรถไฟ นะครับก็คือเขาจะพาเราไปชมแบบว่าชมสัตว์ชมป่าชมเต่าอินเดียแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีอ่าจุดหนึ่ง ชมไดโนเสาร์นะครับอันนี้ต้องไปดูเองนะครับ คือแบบมันจะมืดๆแล้วก็เขาจะพาเหมือนกับเข้าอุโมงค์ไปแล้วก็จะเห็นไดโนเสาร์นั่นนู่นนี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไป คิดว่าเราจะไปต่อไอ้ Big Thunder Mountain นะครับ เพราะเมื่อกี้ขี่ผ่านแล้วแบบเห็นดูแล้วน่าสนุกดีนะครับ ไปครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็มารอเครื่องเล่น Big Thunder Mountain นะครับ จะเป็นเครื่องเล่นแบบว่านั่งรางรถไฟไปนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> เวลารอ เจ็ดสิบ นาทีนะ แต่ว่าเราก็รอมาได้สักพักแล้วนะครับ น่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว โอเค นี่ครับพนักงาน ไปรอต่อไปครับ เดี๋ยวจะพามาดูเนาะใกล้จะถึงคิวเราแล้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยทุกคน โอ้ ใกล้จะถึงคิวเราแล้ว อันนี้เป็นทางของ Express เนาะ ทางขวาเรา ไปดูคิวนะทุกคน คิวเยอะอยู่นะ <laughs> เราก็รอมาจากจุดแรกอะนะ จะเล่นแล้วนะครับทุกคนจะถึงคิวแล้ว ไปขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวว่าจะเป็นยังไง นี่เนาะ ไปแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เล่น Big Thunder Mountain ก็ไหว
วิญญาณหลุดออกจากร่าง
วิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วใช่ไหม
มันมาก
โคตรมันมาก สนุกมาก คือแบบ โอ้โห
เดี๋ยวหูเข้าด้วยโอเค
สุดๆสุดๆทุกคนต้องต้องมาต้องมาต้องมาลองต้องมาลอง สนุกมาก
สนุกมาก
โอ้เป็นแบบ roller coaster แบบ
โอ้มันเนาะ
เออเป็นรถไฟแบบเออ
มันมาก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 
คือมันแบบปึ๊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 บนะขึ้นลงขึ้นลงแล้ว
อืม
จังหวะเอียงองศา
ใช
ได้ feel คือคุ้มค่ากับการรอกี่นาที
่
น่าจะเป็นชั่วโมงไหมเกือบไหมหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงประมาณ
ถ่ายถ่ายคลิปได้นิดนึง
<laughs> นอนนั่นก็คือ
เก็บโทรศัพท์เลย
<laughs> พอไหวดิ
พอลงจากน้ำไปเขาโค้งแรกเก็บเลย
ปึ๊บ เก็บเลย
เดี๋ยวเลย
ต้องมาต้องมา
เราหมูนั่งหนาสุดอ่ะ
เออ
เราได้ขบวนหน้าสุดเนาะคน
เออ
หน้าสุดปุ๊บก็ต้องเสียวสุด
คู่แรกเลยโอ้ย เห็นหมดเลย อันนี้จะเป็น It's a Small World นะครับ เวลารอ สิบห้า นาที ก็จะเป็นแบบว่าล่องเรือชมแบบว่าเมืองคนตัวเล็ก นะ
เข้าไหม
อยากเข้าอยู่นะ นี่เรากำลังต่อแถวจะเข้า It's a Small World นะครับ อืมบรรยากาศดิสนีย์แลนด์วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ลงเรือแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือบรรยากาศพอเดินเข้ามาใน It's a, It's a Small World นะครับ นี่เราก็จะได้ขึ้นเรือแบบนี้นะครับ ก็จะท่องไปยังโลก Small World โลกเล็กๆนะ นี่บรรยากาศนะครับในนี้ในที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์โตเกียวเนี่ยเหมือนกับเขาว่าเขาจะต่างกันกับกับที่อื่น อย่างเช่นของฮ่องกงก็จะอีกอีกอีกแบบหนึ่งเนาะเห็นว่าอันนี้มีเจ้าหญิงมีอะไรซ่อนอยู่ด้วยนะ ต้องสังเกตดีๆนะครับ ครับนี่ลงเรือ นี่นี่มีโอลาฟด้วยเจ้าหญิงเอลซ่ากับอานาครับเล่นจบเรียบร้อยนะครับ It's a Small World เนาะก็เป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ เนาะ
เด็ก
เด็กๆเด็ก <laughs> เด็กๆมากเนาะ
เหมาะสำหรับห้าถึงแปดขวบ
<laughs> ก็ใครอยากจะมาดูโลกเล็กๆ ชิลๆก็มาได้เนาะ
ส่วนพวกเราห้าอีกห้าขวบสามสิบก็
เรือมัน ก็
<laughs> มันมานั่งเล่น
นั่งเล่นนั่งเล่นนั่งพักอ่ะ
นั่งพักได้
ไปทางนี้จะเป็นตูนทาวน์นะครับอืมแล้วก็เราจะเข้ามายังหมู่บ้าน Beauty and the Beast นะ ไป และนี่นะครับเรามาถึงหมู่บ้านของเรื่อง Beauty and the Beast นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับตรงโอ้กาสตองนะครับนี่ Little Town Trader อันนั้นคือปราสาทนะ อันนี้คือคิวคนต่อ Beauty and the Beast นะครับ คือแบบเยอะมากนะครับ เนี่ยเยอะมากเลย คือเราซื้อไอ้ Fast Pass ไม่ทันนะเนาะกดเข้าแอปไปก็บอกว่าหมดแล้วนะครับ เป็นเครื่องเล่นใหม่เนาะอืมอย่างนี้เลย คือแบบคนเยอะมากทุกคน แล้วก็พยายามยกกล้องหลบก่อนนะ อืม นี่คือประตูทางเข้าเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆปราสาทนะครับ Beauty and the Beast เวลารอร้อยสามสิบนาทีอ่ะ เยอะมาก <laughs> นี่มันโซน Star Tour นะครับทุกคน โซน Tomorrowland เมื่อกี้ที่เรากำลังเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Monster Incorporated นี่บริษัทรับจ้างหลอนไม่จำกัดนะ นี่เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ไปครับ เดินทางกลับนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปช้อปปิ้งต่อนะฮะ อืม มีขบวน อ๋อ คนแคระ ทั้งเจ็ดจะมาหนึ่ง เจอกัน เจอกันข้างหน้านะ